จากดอยอ่างขางวันถัดมาขับขึ้นดอยม่อนเงาะแม่แตงทางคดโค้งบนเขาทางแคบ และพิสูจน์ความคล่องตัวบนทางภูเขาที่แตกต่าง จากลานกางเต็นท์เดินขึ้นทางชันเล็กน้อยประมาณ 300-400 เมตร จะถึงจุดชมวิวด้านบนสุดของดอยม่อนเงาะ
ไม่ต้องแปลกใจว่าแต่ละครั้งเติมน้ำมันไม่เกิน 1,000 บาท
เพราะ confirm ถึงความประหยัดเชื้อเพลิง และมีความจุถังน้ำมันเพียง 36 ลิตร
เซ็นเซอร์จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่นะครับเนี่ยเตะนิดเดียว ก็ทำงานได้ง่ายดายกว่าเดิม จะมีช่องเก็บของครับ ตอนนี้เนี่ยเก็บทั้งรองเท้าเสื้อผ้าอะไรที่ไม่จำเป็นผมก็ สไตล์ยัดไว้แล้วครับเนี่ยฮะเก็บไว้ได้ แต่ผมมีกระเป๋า2ใบแล้วก็สัมภาระจุกจิกอีก ยัดเข้าไป <laughs> สไตล์นะครับ เนี่ยฮะ มีม่านกั้นสัมภาระด้านท้ายให้ด้วย
บอกได้เลยว่าออปชั่นล้นๆสำหรับ All New Yaris Cross คุ้มค่าสำหรับการเป็นรถ SUV คัน